สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะแปมจะพาทุกคนมารีวิวนะคะ รถที่จะเอาไปจอดที่สาขาโคราชนะคะ นี่เลยด้านหน้านี่นะคะหนึ่งพ่วงนะคะ จะมีเอาไปจอดทั้งหมดอยู่ประมาณ 4-5 พ่วงนะคะ ลูกค้าที่หารถ คอกเกษตรแม่ลูกอยู่นะคะ ก็สามารถแวะเข้าไปชมรถได้นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาโคราชเนาะ คันแรกนะคะ คันนี้เป็นฮีโน่วิกเตอร์นะคะ คันนี้ปี 60 นะ 344 แรงนะคะ เป็นกระบะมีเนียมลายเขียวนะ นี่เลยนะคะ คันแรกนะคะ คันนี้ราคาที่เปิดไว้นะคะ อยู่ที่ 2,950,000 บาทเนาะ นี่เลยให้ดูโฉมหน้าก่อนนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่ง ที่จะให้ได้ชมกันคือคันนู้นนะคะพี่ปอนกำลังจะมาจอดเทียบคู่กับ คันนี้ได้เลย คันที่กำลังขับมาอยู่นะคะ เป็นฮีโน่วิกเตอร์ปี 59 เนาะราคาที่ตั้งไว้นะคะ อยู่ 2,750,000 บาทนะคะ ลายคล้ายๆกันเลยนะ เขียวๆเหมือนกันนะคะ มาคนละที่นะ คันนี้ก็ 344 แรงเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นกระบะเหล็กนะ น่าจะเป็นเหล็กนะคะ มองจากสายตาแล้ว นี่เลย ความสูงของคอกก็ไล่เลี่ยกันนะคะ เดี๋ยวแปมพาไปชมคันแรกคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คันนี้เหมือนเคยรีวิวให้ได้ชมกันไปแล้วนะ รอบแรก รีวิวเดี่ยวไปนะคะ เดี๋ยวพาชมแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเคยรีวิวมาแล้วนะคะ นี่ เป็นกระบะมีเนียมนะคันนี้นะ ปี 60 นะคะ อันนี้เปลี่ยนยางแล้วนะคะ เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะ ทั้งคู่หน้า นี่จะเป็นบริดจสโตนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นอพอลโลนะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่เคยรีวิวไป แล้วก็ตัวลูกก็เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยี่ห้อ G-Stone นี่ ก็ด้านหลังก็จะเป็น G-Stone เหมือนกัน เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยทั้งหมด 22 เส้นนะคะ คันนี้นะ อันนี้ด้านหลัง พาชมคันนี้ก่อนนะคะ เห็นยางแล้วนะ
มีแล้วมีแล้ว เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งมาต่อ อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้ว
รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบ
ใช่เราเคยรีวิวไปแล้ว อันนี้มาใหม่
เพิ่งมา
มาใหม่ ใช่ครับเดี๋ยวไปจอดคู่ ที่เต็นท์โคราช นะเต็นท์โคราช เดี๋ยวสตาร์ทอีกฟังเสียงเครื่องกันเลยตัวนี้ ได้เลย
ต่อไปแปมจะพามาดูคันนี้นะคะคันนี้ปี59นะ344แรงนะคะ เป็นกระบะเหล็กเนาะพี่ปอน
แล้ว
นี่
มีเรื่องของแต่งเลย
อันนี้มีชุดแต่งกระจกนะคะเรียบร้อย
รุ่นเดียวกันคนละอู่นะ อันนี้อู่ฟีนิกซ์
ค่ะ
อู่ฟีนิกซ์อันนี้อู่ CT ครับ
CT Truck
CT ครับ
ลายมันก็จะเขียวๆเหมือนกันแหละ อันนี้เป็นความสูงของ ตัวกระบะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะถ้าสังเกตก็คือว่ามันจะสูงไล่ๆเลี่ยกันเนาะ คันนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนยางนะคะ เป็นยางเดิมนะ
เรา ล้างอย่างเดียว
ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะยางยังไม่ได้เปลี่ยน
ล้างอย่างเดียวยังไม่ใช่ใช่เลย นี่ ดูได้เลยได้แล้ว
อันนี้เป็นภายในพื้นกระบะ นี่นะคะ
ตัวลูกไม่ได้เสียบสายดำ ไม่ยก
คันลูกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเช่นกันนะคะ
แล้ว
นี่อู่ CT Truck นะคะ
ประมาณอะไร วิ่งในทุกอย่าง เดี๋ยวจะมีพวกหนึ่ง36นะ เดี๋ยวจะเอามาจอดคู่กัน
จอดเรียงกันเลยใช่ไหม
จอดตรงไหนดีมันเต็มแล้ว
มันเต็มจอดตรงนู้นได้ไหมฝั่งนู้น
ได้เดี๋ยวจอดให้ดูรอรีวิวนั้นได้
โอเค ก็เดี๋ยวนะคะคันนี้นะเป็นรถปี59อย่างที่แปมแจ้งไปก่อนหน้านี้เนาะปี59นะคะ344แรงเนาะ ราคาอยู่ที่ 2,750,000 บาทนะคะราคานี้ก็คือแบบ ไปสภาพนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนยางให้เนาะนี่ ยางก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะ ความสูงกระบะความสวยงาม อันนี้คือแบบล้างเฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ สองคู่สองคันนี้นะสองคู่นี้นะคะจะเอาไปจอดอยู่ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาโคราชนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือหารถ พ่วงแม่ลูกคอกเกษตรอยู่เนาะสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ 062991353358 นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะเบอร์ 0629913358 นะคะเป็นเบอร์เซลล์ที่สาขาโคราชนะคะชื่อว่าพี่เล็กเนาะเดี๋ยวให้พี่ปอนทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้อีกทีนึงนะคะ ด้านหลังมาอีกแล้วนะคะ1คันเนาะ เดี๋ยวแปมพาไปได้ชมกันเลยค่ะ อีกพ่วงหนึ่งนะคะที่จะเอาไปจอดที่สาขาโคราชนะคะก็จะเป็น Isuzu FXZ นะคะ360แรงนะคะคันนี้รถปี56นะคะราคาอยู่ที่ 2,250,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือแบบสภาพเดิมๆนะล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ ยางก็เป็นยางสภาพเดิมนะคะ อันนี้เป็นอู่ CJ ทักนะคะกำแพงแสนเนาะนี่ อันนี้ก็จะ ส่วนสูงของคอกนะคะก็จะสูง น้อยกว่าสองพ่วงนู้นเนาะ นี่เลยนะคะ พาเดินชมก่อน นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนี่ด้านหลัง นี่เลย ส่วนตัวนี้ลูกนะคะตัวลูก ก็คือราคาพ่วงนี้นะ360 อีซูนะคะก็คือขายตามสภาพเราไม่ได้เก็บอะไรให้นะคะคันนี้ก็ยางเดิมนะคะ ยางเดิมไปเนาะ ด้านหลัง นะคะ ทั้งหมด3พ่วงนี้นะคะจะไปจอดที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาโคราชเนาะ ลูกค้าท่านใดผ่านแถวโคราชนะคะหรือว่าอยู่ทางอีสานเนาะก็สามารถแวะเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวแปมทิ้งเบอร์เซลล์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะแล้วเดี๋ยวสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ให้ดูก่อน3พ่วงนะ เดี๋ยวมีอีกนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาคันไหนไปเพิ่มอีกนะ ก็นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถเนาะพ่วงแม่ลูกคอกเกษตรนะคะสามารถโทรเข้าไปสอบถามที่เบอร์เซลล์พี่เล็กได้เลยนะคะเบอร์ 0629913358 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะสัมผัสไปด้านหน้าก่อน คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ 40,000 ปะเอ้ยไม่ใช่ 400,000 400,000
460,000
460,000 แล้วคันนู้นล่ะอีสุ
ตอนนั้น500,000
ตัวนั้น 500,000 เนาะ
580,000นะคันนั้น
อ่าฮะ
อันนี้300,000นะ 500,000
ก็สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะหารถอยู่แวะเข้าไปชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาโคราชนะคะคลิปนี้แปมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ